ได้เลย เสาก็แต่ละ แต่ละแต่ละซิมเลยนะ ซิมละเสานะ อ่าเครื่องเนี้ยนะทำงานนะฮะโดยมีเสาสัญญาณรับ รับส่งสัญญาณนะฮะแล้วก็มีซิมการ์ดอยู่ด้านหลัง
这个呢是为了呃接收一些信息，后面呢有那个啊、呃、手机卡
嗯
插在里面。
嗯
อ่าใช่ไหมแล้วก็ทำงานโดยการควบคุมโดย Wi-Fi
อินเทอร์เน็ต
เอ่ออินเทอร์เน็ต
คือ 通过
Wi-Fi ตรงเนี้ย
嗯
通过网络
嗯，
啊
อ่าซึ่ง
就是放这个东西是不合法的，
อ่าเขาถามว่าที่อ่าเครื่องนี้คือผิดกฎหมายใช่ไหม
ผิดผิด
因为这个东西从中国来的，是吗？
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังข้อกฎหมาย
เอ่อ 不是เอ่อเขาบอกผิดกฎหมายเข้ามาจากจีนเหรอ
คุณมีซิมการ์ดของชาวบ้านเยอะแยะอย่างนี้ก็ผิดอยู่แล้ว
อ่า
เอามาทำอะไรอ่ะ
这个这个呢，在泰国是属于犯法的，
เพราะว่าซิมการ์ดพวกนี้ทำให้ประเทศชาติไทยเสียหายเยอะแยะ
而且里面放的一些手机卡都是
嗯
อ่ะ
别人的卡。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะ เรา ตรงนี้มีสองเครื่องถูกไหมบอกเขา
这里有两两台机器
嗯
อ่า
啊，
嗯
ข้างล่างเนี่ยในกระเป๋าเรามีอีกเครื่องหนึ่ง
下面包里还有一一台机器
嗯，
啊，
อ่า แล้วก็ที่อื่นมีอีกหลายที่
还有别的地方还有几好几个，
呃，还有，是我想一下啊，两个，还有三个，
别的地方还有三个
对
ยังมีที่อื่นอีกสามเครื่องค่ะ
除了这里是吗？
อ่าอีกสาม
对，是的，
这里三。
ที่อ่ะ
ค่ะ
สามตัวหรือสามที่
这里
อ่า那三个是在同一个地方吗？还是分开？
分开的，
每个三个都是分开三个地方是吧？
对，是的。
สามสามเครื่องแล้วก็แยกเป็นสามที่ค่ะ
โอเค
โอเค
แล้วใส่ไง
ขึ้นไหม ขึ้นครับขึ้น
สิบมา
นี่ถ่ายถ่าย อืมที่มันเข้าไปนานๆอ๋อ ไฟ ไฟ ไฟไฟ
ไอ้ห่าพวกนี้มันต้องมีที่ซื้อนะ
More more three more three more.
OK，
มี อืม ไอ้เหี้ยเราเป็นคนไทยยังหาซื้อไม่ได้เลย
โอเค
เหมือนที่พิษโลก
put in this how to take out โอเค take out take out
take it out。
ของพวกนี้เบื้องต้นเนี่ยมันผิดเรื่อง อ่า โทรคมนาคม
呃，这个呢，在我们泰国啊，你们非法就是就是错了，就是关于啊，怎么说呢，就是一些
อ่าอย่างเงี้ยคือการอย่างเงี้ยคือการตั้งสถานี โทรศัพท์ โดยผิดกฎหมาย
就是你们自己放一些网络通讯方式，就是
การจะทำการจะทำอย่างนี้ได้ต้องได้รับอนุญาตจาก
犯法的。
กิจการโทรคมนาคมไทย
你要安装这些呢，是要通过泰国政府
อันนี้เรา
申请才可以。
ทั้งสามคนเนี่ยทราบและเข้าใจแล้วหรือไม่
这些你们都懂吗？
我不知道，
嗯，我
都不知道。
懂，
我真的不知道。
ไม่ พี่อธิบายให้ฟังว่ามันผิดเข้าใจหรือยังว่ามันผิด
知知道了，
知道了哦。
啊，
听懂了，
知道了，知道了。
我们解释给你听，你懂是吗？
哦，
听懂了。
นะ
你解释的
啊
อ่าพี่พี่
我听得懂。
โอเค
อธิบายให้ฟังแล้วอีกอันนึงของพวกนี้เป็นของที่ต้องห้ามนำเข้าในประเทศไทย
这些东西不能进带进来泰国
是非法呃，
啊。
对。
ผมถามว่าได้เสียภาษี ศุลกากรหรือไม่
这些有
เอาเข้ามาเนี่ย
交税吗？对，
有吗？
这个不是我带进来的，
通过海关交税。
这不是我带，
这个我们没有，我们
ถ้า
这不是我
不是我们
คือคือ
带过来的。
带过来的。
คืออธิบายง่ายๆถ้ามันเป็นของที่เสียภาษีนำเข้าเนี่ยมันจะวางขายทั่วไปแต่เนี่ยไม่มีวางขายในประเทศไทย
เขาบอกว่าพวกนี้ไม่ใช่เขาเอาเข้ามาครับพี่
อ่าแต่ว่าอยู่ในความครอบครองของพวกเรา
เคย
อันนี้
哦，可以可以。
คราวนี้ตำรวจแจ้งข้อหาแล้วนะสองข้อหา
啊，我我们警察解释给你们听了啊啊，
นะฮะ บอก อ่าเรื่องโทรคมนาคมกับเรื่องศุลกากร